มาดูอีกหนึ่งความเสี่ยงที่เราจะต้องระมัดระวังไว้ก็คือเรื่องของปัญหาสภาพภูมิอากาศนะครับที่อาจจะเข้ามากระทบกับเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของภาคการเกษตรบ้านเรานะครับโดยทาง EIC นะครับได้ออกมาประเมินครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีความเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะต้องเผชิญกับภาวะเอลนีโญนะครับซึ่งจะกระทบกับเศรษฐกิจเสียหายคิดเป็นมูลค่าประมาณ สี่หมื่น ล้านบาททีเดียวครับ คุณเกียรติศักดิ์คำศรีนะครับนักวิเคราะห์อาวุโสของ Economic Intelligence Center หรือว่า EIC ของธนาคารไทยพาณิชย์บอกว่าถ้าหากดูสถานการณ์เอลนีโญในปัจจุบันนะครับถือว่าเป็นช่วงเริ่มต้นหรือว่ากำลังก่อตัวอยู่ในระดับอ่อนจนถึงปานกลางและสถานการณ์เหล่านี้จะเริ่มรุนแรงมากขึ้นในช่วงครึ่งปีหลังครับหลังจากปริมาณน้ำฝนนะครับมีน้อยลงเมื่อเทียบกับตัวเลขของอดีต ถ้าหากดูข้อมูลน้ำฝนครับเดือนมิถุนายนสะท้อนว่าการกลับมาของเอลนีโญนะครับอาจจะส่งผลให้พื้นที่ภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ฝั่งตะวันตกประสบกับภาวะฝนแล้งรุนแรงมากกว่าที่ เอส ซี บี EIC คาดการเอาไว้ในไตรมาสสองที่ผ่านมาครับ ดังนั้นนะครับถ้าหากดูผลกระทบจากเอลนีโญนะครับอาจจะมากกว่ากรณีฐานที่เคยประเมินไว้ก่อนหน้านี้ไปแล้วโดยกรณีฐานเนี่ยคาดว่าผลกระทบที่เกิดจากภาวะฝนแล้งปีนี้จะมีต่อพืชผลทางการเกษตรที่ระดับ สี่หมื่นสี่ร้อยสิบสี่ ล้านบาทนะครับแบ่งเป็นความเสียหายจากเรื่องของข้าวนาปีประมาณ เจ็ดพันห้าร้อย ล้านบาทข้าวนาปรัง หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ล้านบาท อ้อยนะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย ล้านแล้วก็มันสำปะหลังอีก หนึ่งพันเก้าร้อย ล้านบาท ส่วนกรณีร้ายแรงที่สุดนะครับซึ่งตอนนี้เราก็ยังไม่ทราบนะครับว่าภาวะความแล้งเนี่ยมันจะมากถึงระดับไหนนะครับแต่ในกรณีร้ายแรง ทาง EIC นะครับคาดการณ์ว่าความเสียหายจากเอลนีโญเนี่ยจะมากถึง หกหมื่นสามพันแปดร้อย ล้านบาทนะครับโดยจะแบ่งเป็นข้าวนาปีเนี่ยกระทบมากถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบหก ล้านข้าวนาปรังนี่โดนเยอะเลยนะครับ สองหมื่นสามพันหกร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทอ้อยนี่ก็หนักไม่แพ้กันนะครับ สองหมื่นสามพันเจ็ดร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทข้าวนาปรังกับอ้อยเนี่ยจะโดนมากที่สุดนะครับเพราะว่าขนาดมันไซส์มันใหญ่ด้วย มันสำปะหลังนะครับโดนไปอีก สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ล้านบาทซึ่งถ้าหากสถานการณ์ภัยแล้งรุนแรงแล้วก็ลากยาวมากขึ้นกว่าที่ประเมินเนี่ยความเสียหายจาก สี่หมื่น อาจจะขยับขึ้นไปเป็น หกหมื่น ล้านบาทครับ อย่างไรก็ตามนะครับถ้าหากแล้งน้อยนะครับน้อยกว่าที่คาดการไว้ผลกระทบต่อภาคการเกษตรอาจจะมีที่ระดับประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน ล้านบาทนะครับเดี๋ยวรอดูว่าปีนี้จะแล้งมากขนาดไหนก็เอาใจช่วยนะครับสำหรับผลกระทบนะครับจากพืชผลการเกษตรที่เสียหายนะครับ มีแนวโน้มจะทำให้ราคาสินค้าต่างๆเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นและจะส่งต่อเนื่องไปยังเงินเฟ้อนะครับ ซึ่งเศรษฐกิจไทยที่ยังไม่ได้ฟื้นตัวมากนักเนี่ยนะครับอาจจะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยกระทบกับการบริโภคของประชาชนเป็นอย่างมากนะครับเพราะว่ารายได้เราไม่ได้เพิ่มเยอะถ้าเงินเฟ้อเพิ่มเยอะเนี่ยอาจจะเดือดร้อนกันครับ
เป็นการประเมินสถานการณ์มาฝากกันนะคะ เพราะว่ามีการคาดหมายว่าภาวะภัยแล้งในปีนี้อาจจะรุนแรงมากกว่าที่คาดการเอาไว้นะคะ